สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพระเหรียญสายภูพานทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะ นำ ทุกท่านนะครับมาชมคลิปนะครับเป็นเหรียญนะครับของเกจิชื่อดังของ เมืองไทยใน ช่วงเวลานี้เลยนะครับ ก็คือหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนทานทหารนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ หลวงพ่อนั้นก็ถือว่าได้ เลื่อนสมณศักดิ์แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นกระแสร้อนแรงใน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็รอติดตามชมผลงานนะครับ เดี๋ยวก็จะมีมาให้ชมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ วันนี้เรา มาดูที่เหรียญนะครับมาดูที่เหรียญของ ที่สร้างปีที่แล้วที่สร้างความฮือฮาเนาะก็ ไม่แพ้กับเจริญพรบนนั่นก็คือเหรียญเจริญพรล่างนะครับ วันนี้ก็ไปเอามาให้ชมนะครับ <laughs> ตั้งใจมานานแล้วว่าอยากทำแบบ ครบทั้งสามพิมพ์นะครับ เพราะว่า เจริญพรล่างนี้จะมีทั้งหมดสามพิมพ์นะครับ จะไม่เหมือนเจริญพรบน เจริญพรบนนั้นผมก็ทำคลิปไปค่อนข้าง สามถึงสี่คลิปนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่าครอบคลุมอยู่นะครับ ก็ แต่ว่าเจริญพรล่างนี้พยายามพยายามหาให้ครบทั้งสามพิมพ์บางทีมาพิมพ์นี้นะลูกค้าเอาไปก่อนนะครับ <laughs> พิมพ์นี้มาพิมพ์นี้ลูกค้าเอาไปมันก็เลยไม่ไม่ครบสักทีวันนี้ก็ไปตามเก็บมาแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาก็ยังพอ คิดว่ายังพอเก็บไหวนะครับอ่ายังพอเก็บไหวนะครับ เจริญพรล่างนะเพราะว่าอย่าให้นานไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าราคาก็พยายามขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ตามเจริญพรบนไปเรื่อยๆดังนั้น ช่วงนี้ก็ยังพอจับต้องได้เนาะถ้าภาษาพระเราก็คือยังราคายังพอจับต้องได้ก็ไปตามเก็บมานะครับนะแต่บางเหรียญในนี้ก็จะมีเจ้าของแล้วนะ <laughs> ขนาดไปตามเก็บมาเลยดังนั้นจึงต้องขอทำคลิปไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็สำหรับเจริญพรล่างนะครับ ก็จะสร้างทั้งหมดอยู่สามพิมพ์เนาะเดี๋ยวเรียงตามพิมพ์นะ สร้างอยู่ทั้งหมดสามพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ ปล้องอ้อยอ่าพิมพ์ปล้องอ้อยนะครับ นี่พิมพ์ปล้องอ้อยสวยๆนะครับ ปล้องอ้อยเนื้ออัลปาก้านะครับตัวนี้ พิมพ์ปล้องอ้อย อันนี้พิมพ์ขอบเรียบนะเราเรียกพิมพ์ขอบเรียบเนาะก็คือเป็นพิมพ์ครึ่งองค์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างจะอยู่ที่ นี่ครับ จะขอบป้องนะจะแตกต่างกันแล้วก็พิมพ์เต็มองค์พิมพ์เต็มองค์นี้ผม <laughs> ไม่ค่อยได้เอามาแต่ว่าก็นานๆทีก็ได้มาแต่ตัวนี้เป็นชุด กองบุญมหาชนวนนะครับกองบุญนี่ครับเป็น เป็นพิธีปลุกเสกเดียวกันกับ ทำไมบางคนสงสัยว่าทำไมมันคนละกล่องนะครับ ชุดกองบุญนี้ก็คือเขาจะ ให้เช่าอีกอีกชุดหนึ่งนะครับจะไม่ได้ลุ้นเหมือนตัวนี้นะครับ ก็คือร่วมทำบุญนะครับตัวนี้เป็นชุดกองบุญเนื้อจะเป็นเนื้อมหาชนวนก็คือเอาเหรียญนะครับของหลายๆเกจิเลยนะครับเป็นเหรียญแล้วก็มาหลอมรวมกันนะครับ มาหลอมรวมกันทั้งเนื้อทองแดงเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออัลปาก้าอะไรต่างๆมาหลอมนะครับแต่น่าจะเป็นทองแดงเยอะเนาะ พอหลอมเสร็จสีออกจะไปทาง รุ้งๆทางทองแดงนะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญนะครับนี่นะครับนี่คือเจริญพรล่างนะครับก็จะสร้างทั้งหมดสามพิมพ์นะ อ่า นี่ครับปล้องอ้อยก่อนนะครับวันนี้ก็มาชม กันนะครับปล้องอ้อยพิมพ์ปล้องอ้อยก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ ได้รับความนิยมนะครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับพูดถึงความนิยมนะครับ ก็จะมีความสวยนะ แต่ของผมจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะถ้าเนื้ออัลปาก้าก็จะตอกคออ่างด้านบนนะครับนี่ครับ ชัดเจนนะครับถ้าเนื้ออัลปาก้าปล้องอ้อยเนื้ออัลปาก้านะครับดูพื้นเหรียญนะครับ ทั้งสามพิมพ์ที่ มีเก๊หมดนะ มีเก๊หมดนะครับแต่ว่าเหรียญเก๊ก็ถ้าถ้าคนที่ดู ดูเหรียญ ส่องเหรียญเป็นบ้างนะครับก็จะพอแยกออกอยู่นะครับเหรียญแท้นะครับเนี่ยถ้าเราส่องดูพื้นเหรียญนะครับจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นเส้นลักษณะนี้การต่อโค้ดนะครับ นี่ครับ เราซูมดูนี่ครับ ตัวพื้นเหรียญการต่อโค้ดต่างๆจะลึกลงไปนะครับพอลึกลงไปปุ๊บมันก็จะนูนถึงด้านหลังนี่ครับ มันจะนูนขึ้นเลยถ้าเหรียญเก๊เขาจะ เขาเหมือนใช้พิมพ์เดียวกันนะเขาจะไม่น่าจะไม่ค่อยมีการต่ออะไรเขาจะใช้พิมพ์เดียวกันแล้วก็ มันเหมือนเป็นการก๊อปปี้นะครับนี่ครับมันจะนูนขึ้นมาเลยนี่คือ อ่าอย่างแรกที่ที่เราต้องดูเนาะว่าเออคือธรรมชาติของเหรียญการต่อโค้ดด้วยมือการต่อโค้ดลงไปเนี่ยมันจะทำให้เหรียญอ่าผิดรูปนิดนึงก็คือมีรอยนูนขึ้นมานะครับนี่ก็ดูง่ายนะครับก็จะทำให้เราดูง่าย ตัวพื้นเหรียญต่างๆนะครับในการตอกหมายเลขนะครับ การต่อโค้ดตรงสังคติตรงนี้นะครับ ก็ เหรียญก็จะเป็น แอ่งนิดนึงนะครับจะเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ ใบหน้าต่างๆแต่เหรียญเก๊ก็เนียนอยู่นะครับแต่สิ่งที่ดูที่สุดถ้าใช้กล้องส่องผมว่ามันอยู่ที่ความคมนะทั้งเจริญพรบนและเจริญพรล่างนะ ความคมของตัวหนังสือนะผมว่า แต่บางทีการถ่ายรูปมันก็จะไม่เห็นความคมนะครับ ถ้าเราถ่ายรูปให้กันดูมันมันมันจะไม่เห็นความคมแต่ถ้าเราส่องดูนะครับ ถ้าเราส่องจริงจะเห็นความคม นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ ตัวหนังสือมันจะเป็นเหลี่ยม มันจะเป็นสันเหลี่ยมขึ้นนะครับ นะ ของเก๊นี่น่าจะเป็นนูนๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของแท้มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ นะ เหลี่ยมนะครับ นี่คือ ก็ดูง่ายๆนะครับ ดูธรรมชาติของเหรียญเลยนะครับ ถ้าใครที่ดูไม่เป็นนี่ก็ตรงสังคตินี้จะเป็น อ่า คล้ายๆเม็ดเล็กๆมากนะครับ แต่ของแท้มันจะเรียบๆเลยนะครับ เอ้ย ถ้าของเคมันจะเรียบๆเลยนะครับ ถ้าของแท้จะเป็น นี่ครับ ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ จมูก ไม่โดนเลยนะครับ องค์นี้สวยๆนะครับ เนื้ออัลปาก้านี่ครับ จะมีรอยขีดตรงนี้นะครับ รอยขีดตรงนี้ แล้วก็ ขอบเหรียญนะ ขอบเหรียญก็จะเป็นวงนะครับ แต่ของเก๊ก็มีนะ เป็นวงตรงนี้ แต่ผมไม่มีเหรียญเก๊นะ ผมไม่มีเหรียญเก๊นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ วงนี่ แต่ว่าเหรียญเก๊ก็มีนะวงตัวนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะ มากเท่าไหร่นะครับ ผมว่าเราดูที่ธรรมชาติของเหรียญมากกว่านะครับ ก็ดูง่าย เรามาดูที่บล็อกขอบเรียบบ้างนะครับ บล็อกขอบเรียบก็ นี่สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกันนี่ครับ บล็อกขอบเรียบตัวนี้เป็นเนื้ออ่าพลายเงินนะครับ ทองแดงพลายเงินนะ นี่เลยนะครับ ถ้าใช้กล้องส่องนะ ผมว่าอยากให้ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเขาจะเป็นเหลี่ยมคมนะครับ เดี๋ยวนะครับดูนะครับนี่ครับ มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นของเก๊นะครับ มันจะเป็นนูนๆเลยนะครับ มันจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ถ้าใช้กล้องส่องนี่คือเปรียบเทียบได้ชัดเจนเลย ขอบเหรียญนี่ครับวงต่างๆนะครับ นี่ครับวง พวกนี้นะครับ จะมีเลยนะครับ ชัดๆเลยถ้าเราส่องเข้าไปนะครับ แต่ถ้าดูเผินๆอาจจะไม่เห็นนะครับ ถ้าดู ไกลๆนิดนึง แต่ถ้าเราส่องเข้าไปหรือว่าเฉียงมุมดูนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนในเรื่องของ ขอบเหรียญตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การต่อโค้ด นี่ครับ จะมีหมายเลขตรงนี้นะครับ ถ้าเนื้อ พลายเงินนะครับ นี่จะเป็นพลายเงินนะครับ นี่ครับ ตัวพื้นเหรียญเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นที่ แยกออกจากตรงกลางเลยนะครับ ตัวพื้นเหรียญนี่ครับ ถ้าเราส่องดูนี่ครับ ก็จะมีวงนะครับ มีวงเส้นวงตรงขอบเหรียญ แต่อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เหรียญเก๊ก็มีแล้วนะครับ วงตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ มีแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเช่าหาบูชาก็นี่ครับ ดูดูนูนตรงนี้เห็นไหมครับ การต่อโค้ดธรรมชาติที่ผมบอกต้องดูธรรมชาตินะครับ จะได้มีนูนมีอะไรนะครับ เรามาดูที่ บล็อกเต็มองค์บ้างนะครับ บล็อกเต็มองค์ บล็อกเต็มองค์ก็ดู ไม่กี่จุดนะ ผมก็ไปหาข้อมูลมา นี่ครับ ถือว่าเอาไว้ใช้ดูนะครับ นี่ก็ดูธรรมชาติพื้นเหรียญนะครับ การต่อโค้ด อันนี้เป็นนี่ครับมันก็จะนูนขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันจะนูนขึ้นอยู่แล้วการต่อโค้ดอันนี้เนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนก็จะต่อโค้ดมชนะครับเป็นชุดกองบุญเนื้อมหาชนวน ในในหูเหรียญนะครับในหูเหรียญนี่ครับ พื้นเหรียญก็จะเป็นเส้นนะครับถ้าเราเฉียงดู จะมีเส้นนะครับ ของเก๊อีกจุดหนึ่งที่ดูของเก๊นะครับของเก๊ตัวนี้สลัก ไม้เอกตรงนี้นะครับหรือไม้หันอากาศหรือตัวการันตรงนี้จะจะห่างนะ จะห่างจากตัวหนังสือนะ แต่นี้ถ้าติดกันแบบนี้ของแท้นะครับ ของเก๊จะจะยกขึ้นสูงห่างนิดนึงนะครับถ้าเราส่องดู ตรงนี้นะครับของเก๊เนี่ยจะเรียบนะครับตรงนี้เราดูตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่คือจุดนี้ครับ เอาไว้ดูเลยนะครับตรงเข่าตรงนี้นะครับจะมีขีดเล็กๆตรงนี้นะครับนี่คือของแท้ นี่นะครับขีดเล็กๆตรงนี้นะครับสำหรับบล็อกเต็มองค์ก็ ดูขีดดูตรงนี้แล้วก็ดูไม้เอกตรงนี้นะครับตัวหนังสือตรงนี้ประกอบกันนะครับนี่ครับ มันจะเป็น นี่ครับมีลายอยู่นะครับผ้าลายผ้าตรงนี้นะครับ นะครับตรงนั้นการต่อโค้ดตรงนี้นะครับก็สำคัญนะถือว่าสำคัญ แต่นี้เป็นเนื้อมหาชนวนชุดกองบุญนะครับก็ ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายสวยนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ วันนี้ก็เอามาฝากนะครับสำหรับการดู เหรียญเจริญพรล่างคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกบล็อกอีกอยู่นะครับว่าแต่ละบล็อกนี้จะดูยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ เอาเป็นแบบรวมก่อนว่าที่จริงแล้วนะครับชุด เหรียญรุ่นเจริญพรล่างนี้มีทั้งหมดสามพิมพ์ก็คือทบทวนนะครับพิมพ์ปล้องอ้อยพิมพ์ขอบเรียบแล้วก็พิมพ์เต็มองค์นะครับก็ มีทั้งหมดสามพิมพ์นะครับใครชอบพิมพ์ไหนนะครับแต่ที่นิยมที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นพิมพ์ปล้องอ้อยนะครับที่นิยมแล้วก็มีขอบเรียบกับนี้ก็นิยมนะลองลองลงมานะครับแต่ที่นิยมสุดแล้วก็จะมีการแบ่งบล็อกเป็นบล็อกทองคำด้วย โดยบล็อกทองคำเขาก็จะแยกตรง คำว่านครสวรรค์นะครับ ของผมจะเป็นบล็อกธรรมดานะ จะมีรอนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำก็คือจะไม่มีรอคำว่านครสวรรค์นะครับจะเป็นนคสวรรค์ก็คือนอหนูคอควายแล้วก็คำว่าสวรรค์เลยจะไม่มีรอเรือนั่นเองนะครับนี่ก็คือเอามาฝากเอามา แบ่งปันเนาะท่านใดสนใจก็เช่าหาบูชาก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับพร้อมแบ่งปันนะครับก็มีพอประมาณนะครับช่วงนี้สำหรับเจริญพรล่างก็ราคายังผมว่าก็หลักพันต้นๆถึง สองพัน ช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อด้วยขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะก็ยังราคายังน่าเก็บนะครับยังไงก็เอามาฝากพี่ๆทุกท่านก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ